สวัสดีครับ อยู่กับผม UNKNOWN PARTY วันนี้แพ็คเรียวเมงสุคุนะมาแล้วครับผม หรือว่าที่ใครๆหลายๆคนชอบเรียกว่าราเมงสุคุนะนะครับผม พร้อมโปรไฟล์สุดพิเศษด้วยนะครับผม จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาปึ๊บ วันนี้นะครับผม
許可なく見上げる。
เราเอารหัสของซอบอมาอีกแล้วนะครับผมวันนี้ซอบอบอกมา จัดชุดให้หน่อยขอจึ้งๆเลยครับผม เราก็จะมาสุ่มชุด ให้ได้ ไม่ใช่ชุดดิ โทเค็น มันต้องแลกเท่าไหร่ดูก่อน ชุดนี้1ซื้อ1ได้ถึง2ได้ชุดเปลือยด้วย แล้วก็ชุด มีเสื้อ ใครอยากเปลือยก็เปลือย ใครอยากมีชุดก็มีชุด ใช่ไหม แล้วก็มีแต่กล้ามเป็นมัดๆปืนตะปู ชอบต่อกันนัก เอามีดเป็นตะปูมาเลยมันเป็นมีดหรือเป็นอะไรวะ ขอดูหน่อยดิ เป็นมีด เอ็งถืออย่างนี้เลยนะโอ้โห มันช่างทิ่มแทงใจซะเหลือเกิน แล้วก็มีแพ็คเสียง
頑張れ頑張れ。
คัมเบอรี่คัมเบอรี่ โอเคนะ ตามนี้นะครับผม แล้วก็ของอื่นๆไม่จำเป็น เราจะสุ่มไป 259 โทเค็นก่อนแล้วกัน
許可なく見上げる。
มี 16 ไม่นับ เราจะสุ่มให้ได้ 259 โทเค็น มีโอกาสออกในตู้ด้วยนะ มี 100 โทเค็นด้วยนะ ใช้ฟรีก่อนเลย ไป ได้อันเดียว 10 ครั้ง ผมมีบัตรด้วย ใช้บัตรอะไรวะเนี่ย ใช้ตั๋วสุคุนะด้วย ใครมีตั๋วอย่าลืมเอามาเล่นนะ ไป โอ้โหลอยไม่ออกเลยว่ะ ไป 34 แล้วครับผม 259 โอ้โห บอกเอ้ย เกลือเน้นๆ เฮ้ย มันมีลดเปอร์เซ็นต์อยู่อีกนี่หว่า เดี๋ยวขอไปกดลดเปอร์เซ็นต์ก่อน 1 ครั้ง เรียบร้อย คุ้มจริงๆ โห โทเค็น15 เพชรเลยเหรอ โอ้โห ต่อครับผม รอบนี้น่าจะได้ใช้เพชรคุ้มครับผม โอ้โห ไม่ได้ดูด้วยเพชรตอนแรกมีเท่าไหร่ ลองคำนวณให้ด้วยนะ ลืมกดเลย เพลิน กินแก้แพ้ไปแล้วมึนๆครับผม เฮ้ย ได้แพ็คเสียงฟรี โอ้โห เอาว่ะ ถ้าได้มีดอีกคุ้มเลยนะ ไม่ต้องแลก โอ้โห มันลงกันหนึ่งว่ะ เฮ้ย รหัสซอกูจะเกือบไม่ได้นะ ซอบอกว่าไม่เป็นไรจัดไปเลยฮะ เดี๋ยวเติมเดี๋ยวเติมเดี๋ยวเติม ขนผมไม่ร่วงหรอกฮะ166แล้ว โอ้โหว่ะ มันเหนียวชิบหาย ไม่ออกดู โอ้ นี่มันอะไรกันครับเนี่ย ID นี้ โอ้โห นี่โอ้โหได้มีดด้วย เหลือแค่โทเค็นอย่างเดียวได้ครบเซต229ขาดอีก30ขาดอีกแค่30โทเค็นครับผมตอนนี้ได้ของในตู้ครบแล้วนะได้มีดตะปูด้วยได้แพ็คเสียงด้วยคุ้มๆเลย แต่โทเค็นมันเกลือเหลือเกิน ยังไม่ได้รอบสุดท้ายโอ้โหเพชร เมื่อกี้เห็นเลข6ตอนนี้เหลือเลข5แล้ว ซอโอ้โหยังไม่ได้อีก ขอ อีกทีหนึ่ง โอ้โหอีกทีหนึ่ง เกลือแท้หวาแหม่ยังจะเกินให้อีก มาครบแล้วครับผม259เพชร จวบจวบแล้วมีเพชรเดิมอีก16เพชรนะตอนแรกลืมดูว่ามันได้เพชรเท่าไหร่ลองคำนวณเองแล้วกันแต่ว่า ถามว่าคุ้มไหมคุ้มรอบนี้เพราะว่า มันได้มีดมาด้วยแล้วก็ได้แพ็คเสียงมาด้วยแล้วก็ได้ชุดด้วยคุ้มๆเลย นี่เป็นชุดแบบนี้นี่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 ใครชอบแบบไหนก็ลองไปใส่วันนี้ขอบคุณเจ้าของ
そうだ。どうした、そう、どう、そ、どう、そう、どうした、こと。
ID นะครับผม NKA บบบบบบดูกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า มีเวลาจะมาทำให้ดูอีกครับผมวันนี้ขอตัวไปขอฟรีก่อนครับผม ยาขึ้นตาแล้วครับผมยาขึ้นตาแล้วไปแล้วครับ